จุ่มเลย อุ๊ยหัวขาด มันตันจะเป็นกระดูกกระเดี่ยวไปนี่ มา มา สวัสดีครับทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เอามาว่ากันเด้อพี่น้อง งัวลูกกอกงัวกับน้องมันนี่ นี่น้องมัน มันก็ทันได้ถ้วนเด้ทันได้เต็มดอกเห็นบ่ปลาไข่สากำลังเป็นไล่ๆอยู่นี่ นี่ เพิ่นเชือดเนาะโรงเชือดเพิ่น ให้มา <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้ออย่าว่ากันตอนนี้ มันตัวนี่น้อยมันได้จักเดือนเองนี่ โอ้มามามาจวดเลย เล็บอัน โอ้ โอ้ ผมนึ่งเอา จุ่มเลย อุ๊ยหัวขาด มันตันจะเป็นกระดูกกระเดี่ยวไปนี่ มา มา กินได้หมดเลย แซ่บเสยพี่น้องมามา ขา ให้เป็นเล็บอยู่ โอ้ เจ้าบ่รู้ว่ามันท้องบ่คือขามันวะ หรือว่ามันแท้งลูก บ่ต้องถามหาสาเหตุ กินเลย โอ้ หางพี่น้อง เป็นหางเลย ตัวเมียหรือตัวผู้ ดู ขี้โพนมึง อู้ โอ้ พี่น้อง อู้ ตับบักใหญ่เลย อื้อหือ งัวตัวผู้พี่น้อง มา หำมัน ตัวผู้ อื้อหือ โอ้โห มันแล้วแล้ว ลองน้องมันดิ อันนี้อ้ายมัน น้องมันอยู่นี่ นี่ละแบบนี้ที่มันบ่ถ้วน เขาจะเอาไปขายให้เฮาพี่น้อง มันจะเป็นประมาณนี้ น้อง จักมันอีหยังมันแน่ดอก เรื่องถึงเถือดอยู่ นี่ บักไข่สามัน มันใหญ่ๆ โอ้โห พี่น้อง อื้อหือ อร่อยดี อื้อหือ ตะเปาะตะแปะ พวงไข่สา อื้อหือ ตัวนี้หยาบ อื้อหือ กลืนเลย หยาบ บักโคโล อื้อหือ โอ้ย หยาบแล้วพี่น้อง ปวดกรามเด้อ พุง เอาซื่อๆ มันแหลว มันมีความเป็นเนื้ออยู่ อันนี้น่าจะโอเคกว่า แต่อันนี้มันทำไมมันเหนียวจังวะ มันกรอบ กรุบๆ โอ้ ตับ อร่อยพี่น้อง กินไปกินมาคอแข็ง <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม สวัสดีครับผม